อ๋อ แรงดันต่ำ มันเป็นจั่งใด มันเกิดจากหยังล่ะ ค่อยต่ำ
เดี๋ยวมีคลิปลง
เมนใหญ่ที่ต่อเข้ามาค่ะ
ซ้ำกันเนี่ย
เฟสตัวนี้มันเป็นจั่งใดก็
มันคือมันจ้ำใส่
บ่
มันบ่ได้เกี่ยวครับ มันเกี่ยวที่สายนี่นะครับ สายของอันนี้
เกี่ยวกับ
ที่ว่าไฟฟ้ามันดึงไว้
ไฟฟ้ามันดึงไว้
ครับ
มันสิแก้ได้บ่ซั่น
มันต้องสลับเฟสนะมั้งครับ เพราะว่าอันนี้มันสามเฟสของ
ของอาจารย์สามเฟสแม่นบ่
แม่น ของครูอูครับ สามเฟสครับ
ของครูอูสามเฟส ของข่อยเท่าใด
ซิงเกิลครับ
ซิงเกิล
ธรรมดาครับ
ธรรมดา แม่นหาไปเปลี่ยนเป็นอิหยังก็ที่ว่าฟรีเฟสนี่
ฟรีเฟสก็คือไฟมันต้องเดินสามเส้นนะครับ
ไฟเดินสามเส้นก็ต้องมาเดินใหม่
เขาขยายไปฮอดหั้นล่ะครับจั่งค่อยเดินจากห้องของอาจารย์ไปสองเส้นนะครับ
สองเส้น
แม่นครับ
เขาขยายให้แค่สองเส้นแม่นบ่
เขาขยายไปสามสี่เส้นแล้วครับ
สี่เส้นแล้ว
ครับบ่หมายถึงว่าเขาไฟฟ้าเนี่ยมันต้องขยายไปอีกสองเส้น
สองเส้น
ครับ
อ๋อมันถ้าขยายมันก็ขยายแค่สองเส้น
แม่นครับขยายไปสอง
อ๋อ บัดนี้สิไปบอกไฟฟ้าจั่งใดทีนี้
บอกว่า ขอเปลี่ยนเป็นไฟสามเฟสนะครับ
ขอเปลี่ยนเป็นไฟสามเส้น เขามี
สามเฟสสามเฟส
ฝาสามเฟส
ครับ
มีค่าใช้จ่ายหลายปานใด
ก็สิมันขยายเขตมันบ่น่านั่นนะครับ
บ่น่าเสียติ
แม่นครับ เพราะว่าเขาขอไปขอเนี่ยทั้งของผู้เราขอ
อ๋อไปขอเขาสามเฟส